ไปแล้วเอาเลย
We have one overall today. We have our lovely sponsor here today, the overall physique
จะได้ไปทำคอนเทนต์นอกสถานที่อีกที
Bangkok, Thailand champion
1 2
2025 is number 148.
1 สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ดองกี้
อ่าทองหล่อนะฮะที่ทองหล่อ
ทองหล่อ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำอะไรครับ
มากินหมูปิ้งครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะกลับแล้ว
อันนี้มาดูโค้ชของเรา
มาดูโค้ชเทมนะครับ
หลายคนจะสงสัยว่าทำไมเรามีแค่สองคนปกติจะมีสามอ่า
ซึ่งหายไปคนหนึ่งตอนนี้อีกหนึ่งคนผลิตเขาเรียกว่าอะไรวะ
<laughs>
ทำภารกิจอยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาเชียร์ลูกพี่ใหญ่กันนะครับว่าใหญ่จริงหรือเปล่า
อ่าทำธุรกิจ เออ
โอเคตอนนี้เราก็มา
อ่า
อัพโปรตีนกันก่อนครับ
อ่า <laughs> มันล้วนๆโอเคครับ
กินของอ้วนแทน กินของอ้วนแทนในเทม โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปเชียร์พี่เทมกันข้างบนนะครับทุกคน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้วยว่าข้างบนเป็นไงกันบ้างซึ่งอ่ะบอก detail กันก่อนดีกว่าว่างานนี้เป็นงานอะไร
อ่า เป็นงานเหมือนจะชื่อออสเตรเลียนอะไรสักอย่างแต่จัดที่ไทยนะ
ประกวดเพาะกายเป็นสายธรรมชาติ
อ่า มีหลาย category แต่พี่เทมันลงสายธรรมชาติ
เอาเหรอ
อ่า
แล้วก็ธรรมชาติเนี่ยมีที่อันนี้ครั้งแรก
ก็คือต้องกินแต่ผักแต่หญ้า
ที่จัด
<laughs> ไม่ใช่ หมายถึงว่าไม่ใช้ยงไม่ใช้ยาไม่ใช้สารเคมีอะไรอ่ะ
ใช่ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันว่าบรรยากาศงานเป็นไงนะครับเจอกันทั้งหมดทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้างานแล้วครับทุกคน
ไม่ใช่อันนี้น่าจะร้านหมาล่า
<laughs> หน้างานของนู้นดองกี้ฮอลครับแล้วก็เตรียม ชม ตอนแรกจะเอาเข้าไปกินยั่วซะหน่อยไม่รู้เขาเอาของกินให้เข้าไป
ไม่น่า
ไม่น่ารอดออกมาโดนกระทืบก่อน
น่าจะโดนคนบนเวทีลงมาต่อย
<laughs> โอเคก็ <coughs> ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างเตรียมตัวครับ
อ่า
แบบว่าน่าจะทาตัวทาอะไรกันอยู่ ซึ่งทำไมคนแข่งเพาะกายต้องทาตัว
น่าแบบให้เห็นลายชัดให้แบบให้เห็นลายด้วยลายชัดๆทำ
อ๋อ <laughs> นึกว่าจะมีมุกอะไร
ให้ อ๋อ ก็
<laughs> โอเคเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเดี๋ยวเอาเข้าไปพาทุกคนเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงจะพาทุกคนเข้าไปดูบรรยากาศในงานนะครับว่าเป็นไงตอนนี้เราก็
เออ อ่า เติม carb เติม carb ว่ะ
กินก่อนแล้วก็ ซื้อตั๋วเข้าแล้วจะมี wristband ให้ทุกคนนะครับ
อย่างนี้ครับ
โอเคเตรียมตัวฮะ
We need a strategy here. So here we go. We are starting with the male fitness People, if we can have the music up.
เอาดิวะเอาดิวะ เฮีย หัวขาวกูเอาดิวะ ฟังไว้เพื่อนฟังไว้
Are we ready? Number 1. This is fitness. Remember to tag AMP.Australia. Men's fitness. Is fitness, first time ever. AMB Bangkok, cameras up.
เอาแล้วมาดิ
เอาละเอาละเอาแล้ว
นี่กักไว้นานกักไว้นาน
กางเกงกางเกงสว่างมาก
นะ เก่งเงาแวบเลย
And number 146, Wasanu, Akram.
พี่เทม 56นะครับรวมกัน3คน56
นี่จำ
มัดรวมกัน
เอ้ย พี่เทงคนเดียวไป50แล้ว
<laughs> เอโด
Rear of the stage.
เฮียคนอื่นเหนื่อยหมดแล้ววะเทมเอาหน่อย
And relax, please, gentlemen. Can you turn to Tango 162 in third place.
เอาเลยวะเอาเลยวะ เอาเลยวะ
Under 25. In second place, we have number 144. Come
เฮ้ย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 
And the winner for under 25, number 148.
โชว์เหรียญเลย กัดเหรียญ
Thank you, please, gentlemen, if you can file off stage, please. This is our male fitness overall. Can I have a side chest of your choice? Side chest.
ซ้าย
To the rear of the stage. Half turn to the rear of the stage. There is only one.
Winner here today. One winner today. Just so everyone knows,
เอาละครับเอาละครับเอาละโอ้ถ้ว
some of these boys are in the next division.
ย แล้ว มงจะลงใคร
And our criteria for fitness and physique is slightly different.
Yeah.
So we're just wanting everything to clear up today. The best suited physique for this division is number 136 is your overall winner. 136.
มาแล้ว อย่าลืมแปะตะกร้ากางเกงไว้ด้วยนะครับ แปะตะกร้ากางเกงไว้ด้วยนะ
Puripat Shulko, number 148. I think on Instagram his name is Mr. Beast. 148.
Yeah.
Mr.
ไอ้เหี้ยแจก mini heart
ไหล่ส่งอกอกส่งแขนแขนส่งแอปส่งขา
ทีมส่งด่วน
Perfect timing with the music. There is only one winner in this division, so we need some audience backing this, please. Let's give a warm round of applause. Last time on stage, Bangkok.
เอาละได้
อะไรสักอย่าง
And relax, please, gentlemen.
ไอ้แดก
Can we have
ซูเปอร์แมน
a side chest of your choice? Side chest of your choice.
แขนซ้ายส่งลงอะไร
Relax, please, gentlemen. Can we have a side tricep of your choice?
เอาผิดครับ
Overall, physique, Bangkok, Thailand, Asia Pacific Championships.
ตะคริวกูจะกินไปด้วย ไม่ได้เกรงตามนะไม่กูถือกล้องเมื่อย
นะ พยักหน้า
ไม่เห็นหัวแล้วไม่เห็นหัวแล้ว
Relax, please, gentlemen. Can I have
นี่สองเหรียญสองเหรียญอ่ะ
And if we can file off stage, please. We are going. Relax, please, gentlemen. Can we turn and face the rear of the stage? Turn and face the rear of the stage into your back double bicep.
Back double bicep.
โอ้ยยูจิโร่ยูจิโร่
This is our last division for the day. Gentlemen, can we turn, face the...
ไปละเอาเลย
We have one overall today. We have our lovely sponsor here today, the overall Physique
จะได้ไปทำคอนเทนต์นอกสถานที่อีกที
Bangkok, Thailand champion
1 2
2025 is number 148.
1 น้ำมะนาวด้วย เดี๋ยวร้องไม่ด้วย
Just want to tell you how incredible you've been, all on your social platforms. We appreciate you. I just want to give the microphone to you.
Thank you so much, all of you, for coming. I really appreciate from the bottom of my heart. I thank all my fans, all my friends, all my family. I love you all. Thank you.
And with a unanimous decision, we would love to offer you an A&B Pro card, darling. Congratulations. Congratulations.
นี่เอ้ยเอาแล้วบัตรสองพัตเตอร์ไป
เอาดิเอาดิ นี่เราเอาเน้นซองขาวนะชอบซองขาวนะ
นี่ โอ้ยโกลแล้ว
ยังไม่เต็มห้องอีกเหรอแม่มา
Let's get a photo on stage, everyone facing the cameraman. We love this. We just want to get you all. Let's give a round of applause. We just want to thank everyone for being here today. Thank you for supporting.
สุดยอดมาก สุดยอดมากวันนี้ เกม ไปถ้วยใหญ่ มีคลิปอันนี้เลย
อย่างนี้เลยอะไร ครับครับจบแล้ว
จบไปแล้ววันนี้ ก็2 เหรียญทอง
สองเหรียญทองหนึ่ง
1ถ้วย หรือว่าเรียกว่า3แชมป์
สาม
หนึ่งรายการ3แชมป์
ได้บัตรโปรแล้วด้วย
ได้บัตรโปรรายการเราจะได้ออกไปถ่ายนอกสถานที่สักทีครับ <laughs> จบสักที
เราไปจ่ายหนึ่งโปร
จะเป็นหนึ่งโปร
นี่รายการโกอินเตอร์แล้วมึง
สุดยอด ร้องไห้เนี่ย นี่อ่ะก่อนสัมภาษณ์ แฟนพี่เทม56กันครับ
ความรู้สึก
คือมากคือเขาแบบพยายามมากแล้วคือแบบพอได้มันก็เลยรู้สึก
มาละ
พยายามมากไม่กินเลยเลยนะออกไปข้างนอกนี่ไม่กินเลยเลย ไปนั่งดูไอ้ปองไอแฮมกินสองคน อ๋อ เป็นไงครับความรู้สึกไงครับ
ดีใจมากขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ
56แล้วพี่เทม56
แล้วเนี่ย49
มัดรวมกัน3คน56ครับ
เดี๋ยวลูก
น่าจะทาฟันดำกับตาดำไปด้วยนะ จะได้ดำหมดเลย
ไอ้เหี้ยไม่ใช่พี่มากพระขนง
อาชอบนะติดไปที่ฟัน เฮ้ยทำไมเขา ทาตีนดำด้วยเนี่ย ใต้ตีนอ่ะใต้ตีนก็ทาดำ
เขารู้แล้วได้ด้วยทุกคนไม่ได้โปรการ์ด
เฮ้ย อันนี้จ้างมาวะเนี่ย
เอาให้ตังค์เพิ่มมาเนี่ย
ชัวร์
ภูมิใจกับเพื่อนสุดๆนะครับเพราะว่าพวกเราอ่ะไปกินข้าวด้วยกัน3คนอ่ะมันก็นั่งดูพวกเรากิน แม้ว่าบางทีจะแอบหยิบเนื้อพวกเราไปกินบ้าง เฉลย
โอ้อยู่ที่ฟ้องเลย
ก็อยู่ข้างหลังนะ แต่จริงๆคือแบบมันตั้งใจจัด3 เดือนเราทำคอนเทนต์แบบ ไม่ได้ไปกินข้าวที่อื่นเลย คือสุดยอด ยินดีกับเพื่อนมากๆผมอุตส่าห์ตกรอบแบตเมื่อวานเพื่อจะมาเชียร์เพื่อนวันนี้นะ กูจะชนะอยู่แล้วเชียว
ดีมาก
เก่งมากเก่งมาก มาปิดคลิปกูปิดคลิปเราหนึ่งคลิปมา
ได้แล้ว
ใช่กูถ่ายมาหมดแล้วเหลือมึงปิดคลิป
โอ้โหทุกคน
ทุกคนนะวันนี้ มาปิดคลิปเพื่อน เป็นไงบ้างวันนี้เพื่อน
ดีใจมากเพื่อนขอบคุณเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนและแฟนๆนะครับวัยรุ่น56ก็ ประสบความสำเร็จได้ถ้วยนะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังนะ
นี่ดูโชว์เหรียญนะครับ
เดี๋ยวจบ Stronger Together 1 2 3 Stronger Together Peacemaker โอเค
รวมกัน56